สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาดูเรื่องของการทานน้ำแบบไหนนะครับที่จะทำให้สุขภาพเราเนี่ยดีขึ้นครับเรามาติดตามกันเลยครับในส่วนของการทานน้ำนะครับหลายคนก็รู้กันอยู่แล้วว่าการทานน้ำเปล่าเนี่ยดีที่สุดอยู่แล้วนะครับในร่างกายของเราประกอบด้วยน้ำถึง 70% เลยทีเดียวฉะนั้นน้ำ 70% ตรงนี้เนี่ยในร่างกายเราจะมารักษาโรคด้วยการทานน้ำเนี่ยและน้ำแบบไหนที่จะทำให้เราเนี่ยสุขภาพดีขึ้นนะครับเรามาดูก่อนนะครับว่าองค์ประกอบของน้ำในร่างกายของเราเนี่ยนะครับมีค่า pH ค่า pH คืออะไรนะครับก็คือค่าความเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยที่ระดับไหนถึงจะดีต่อสุขภาพร่างกายนะครับค่า pH ที่เหมาะสมนะครับก็คือมีความเป็นกลางอยู่ที่ 7.3% นะครับนั่นหมายความว่ามีออกเป็นเบสนิดๆนะครับเป็นอย่างนั้นก็โอเคนะครับแต่โดยทั่วไปของคนเรานะครับในปัจจุบันนี้ไม่สามารถให้มีค่า pH ได้ประมาณนั้นเพราะเรื่องของอาหารการกินที่เรากินไปในชีวิตประจำวันนั่นเองนะครับโดยเฉพาะคนที่ทานอาหารจำพวกเนื้อนมนะครับเนื้อนมแล้วก็พวก น้ำอัดลมต่างๆทำไมเอ่ย เพราะว่าในส่วนของน้ำที่มันเป็นเนื้อเนี่ยนะครับสร้างให้ไอตัวเลือดของเราเนี่ยมีความเป็นกรดสูงนั่นเองนะครับฉะนั้น พวกเนื้อพวกนมพอทานเข้าไปก็จะทำให้สภาพของ เลือดในร่างกายของเราเนี่ยเปลี่ยนเป็นกรดนั่นเองนะครับรวมไปถึงน้ำอัดลมนะครับมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่อนข้างสูงด้วย พอมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สูงเนี่ยร่างกายของคนเราเนี่ยก็จะถูก เปลี่ยนนะครับถ้าพูดถึงลักษณะของน้ำนะน้ำเมื่อไหร่ก็ตามผสมกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จะกลายเป็นกรดนะครับซึ่งตัวนี้มันส่งผลต่อเรื่องของกระดูกด้วยทำไมหรือครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เลือดในร่างกายนะครับมีสภาพเป็นกรดมากๆเข้านะครับ ร่างกายของคนเราเนี่ยก็จะปรับสภาพโดยอัตโนมัติโดยการที่เอาแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับของกระดูกเนี่ยออกมาใช้เจือจางนะครับให้เลือดเนี่ยเป็นปกติเพื่อใช้ในการสูบฉีดโลหิตของร่างกายไปรักษาหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายฉะนั้นถ้าเรากินน้ำอัดลมมากๆแล้วผลมันก็คือทำให้เกิดกระดูกพรุนไอ้นี้เรารู้อยู่แล้วถูกไหมครับเพราะอะไรเพราะการที่โดนไอตัวก๊าซ ความเป็นกรดอะครับของเลือดเนี่ยมันดึงดูดให้ไอตัวคาร์บอเนตเนี่ยกัด กัดกร่อนกระดูกนะครับ โดยการดึงจากร่างกายออกมานะครับ เพื่อปรับสภาพให้มันเป็นคงที่นะเป็นกลางก็ว่าได้นะ ฉะนั้นมันเป็นแบบนี้บ่อยๆเข้ากระดูกเราก็จะมีโอกาสที่จะสึกหรอหรือพรุนได้เช่นเดียวกันนะครับรวมไปถึงการกินเนื้อก็จะส่งผลให้เกิดการที่เป็นเชื้อมะเร็งเกิดขึ้นในร่างกาย อันตรายไหมครับ ถ้าอย่างนั้นแล้วเราจะกินน้ำแบบไหนนะครับ ที่แล้วน้ำแบบไหนที่เป็นคุณภาพดีต่อร่างกาย ชากาแฟจริงๆก็เป็นกรดนะครับ กินไปบ่อยๆมากๆ ก็ไม่ดีเช่นเดียวกัน ฉะนั้นทำยังไงให้เราเนี่ยหาน้ำแบบนั้นได้นะครับ น้ำง่ายๆเลยครับ ก็คือน้ำที่มีปริมาณออกซิเจนสูงนะครับ น้ำอันแรกนะครับคือปริมาณออกซิเจนสูง อันที่สองก็คือน้ำพวกตามธรรมชาติต่างๆนะครับ พวกน้ำแร่ธาตุน้ำลำธารต่างๆเนี่ยก็เป็นแหล่งน้ำที่มีค่าความเป็นด่าง หรือเขาเรียกว่าน้ำอัลคาไลน์ก็ได้นะครับพอมีลักษณะความเป็นด่างแบบนี้นะครับ ก็จะส่งผลต่อร่างกายโดยที่ร่างกายไม่ต้องไปใช้วิธีการปรับอุณหภูมิปรับไอตัวความเป็นกรดเบสถูกไหมมันสามารถใช้ได้ในทันทีโมเลกุลมันก็จะมีความเล็กกว่านะครับ สามารถซึมซับเข้าไปในส่วนที่สึกหรอได้นะครับ แล้วก็ไปชำระล้างเอาสิ่งสกปรกที่เป็นโลหะหนักเนี่ยออกจากร่างกายได้เช่นเดียวกัน จริงๆมันไม่ใช่เป็นการรักษาโดยตรง แต่มันสามารถชำระหรือดีท็อกไอ้ส่วนที่มันไม่ดีเนี่ยออกจากร่างกายนั่นเองนะครับ นี่คือในส่วนของน้ำอัลคาไลน์นะครับ ซึ่งเมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับก็คือน้ำอัลคาไลน์เนี่ยมันจะอยู่ในพวกตามลำธารต่างๆ ซึ่งไอ้พวกตามลำธารเนี้ยนะครับ ตามภูเขาน้ำแข็งหรืออะไรเงี้ย มันส่งผลให้คนบริเวณนั้นเนี่ยอายุยืนเช่นเดียวกัน เขาเรียกกันว่าโซนที่เรียกว่า Blue Zone นั่นเองนะครับ เขต Blue Zone เขตที่มีคนอายุยืนมากกว่า100ปีขึ้นไปนะครับหรือก็ประมาณ90ถึง100ขึ้นไปอย่างเงี้ยจำนวนเยอะๆนะครับ มันเป็นอย่างนี้ ฉะนั้นในครั้งหน้านะครับผมจะเอาเรื่องของ Blue Zone นะครับ ว่ามีประเทศไหนบ้างนะครับ สถานที่ต่างๆที่ไหนบ้างนะครับ ที่จะทำให้คนนี้อายุยืนเขามีเทคนิคอะไรกันนะ แล้วอันนี้นะครับในคลิปนี้ก็เป็นเรื่องของน้ำนั่นเองนะครับ น้ำอัลคาไลน์นะครับ ลองไปดูนะครับว่าเราสามารถกินได้หรือเปล่าหรือยังไง ตรงนี้เนี่ยลองปรับวิธีการกินน้ำหรือน้ำธรรมดาก็ได้ครับเพิ่มออกซิเจนเข้าไปมากขึ้นนะครับ หรือถามว่าเพิ่มออกซิเจนเข้าไปมากขึ้นหมายความว่าไงนะครับ จริงๆน้ำที่ดีเนี่ยก็คือไม่ใช่เป็นน้ำบรรจุขวดดื่ม เพราะว่า บรรจุขวดน้ำดื่มเนี่ยมันก็ออกซิเจนเนี่ยมันก็จะค่อยๆหายไปนั่นเองนะครับ แต่มันก็สามารถ ทดแทนโดยการนั่งสมาธิได้นะลองไปดูนะครับ การสูดลมหายใจเข้าออกเยอะๆก็ช่วยต่อ มีผลต่อเลือดเช่นเดียวกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับต้องลากันไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้า See you again next time ครับ บ๊ายบาย